วิธีการจัดเก็บข้อมูลจปฐนะครับเราใช้อาสาสมัครในหมู่บ้านตำบลเนี่ยเป็นผู้จัดเก็บข้อมูลโดยอาสาสมัครเหล่านี้จะได้รับการให้ความรู้ก่อนนะครับเพื่อให้เข้าใจการเกณฑ์ประเมินในแต่ละข้อนะครับแล้วก็ หลังจากที่เขาเข้าใจแล้วเขาก็จะเข้าไปเก็บข้อมูลกับครัวเรือนโดยสัมภาษณ์หัวหน้าครัวเรือนหรือผู้แทนนะครับเมื่อสัมภาษณ์หัวหน้าครัวเรือนผู้แทนเสร็จเนี่ยจะมีการบันทึกว่าใครเป็นผู้ให้ข้อมูลนะครับอันนี้ก็คือกระบวนการจัดเก็บเราใช้อาสาสมัครในหมู่บ้านตำบลนั้นเป็นผู้จัดเก็บเอง
การจัดเก็บนั้นเราจัดเก็บระดับครัวเรือนเลยนะคะหนึ่งผู้จัดเก็บเนี่ยต้องมีการอบรมผู้จัดเก็บในระดับตำบลด้วยนะคะอำเภอก็จะคัดเลือกจากผู้นำต่างๆที่จะมาเป็นผู้จัดเก็บในระดับครัวเรือนก็คัดจากผู้นำในระดับหมู่บ้านนะคะหนึ่งคนจัดเก็บสี่สิบครัวเรือนก็จะอบรมผู้จัดเก็บก่อนว่าในการจัดเก็บในแต่ละหัวข้อเนี่ยต้องไปซักถามต้องไปอธิบายอย่างไรถึงได้ข้อมูลที่แท้จริงมา
การจัดเก็บข้อมูลจปฐ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับเราจัดเก็บทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสิบหก จังหวัด แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอทั่วประเทศนะครับทั้งหมดเนี่ย แปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด หมู่บ้านหรือชุมชนนะครับจำนวนครัวเรือนที่เราจัดเก็บทั้งหมดเนี่ย สิบสองจุดเก้าสอง ล้านครัวเรือนนะครับเป็นเขตชนบทเนี่ย สิบจุดสี่ ล้านครัวเรือนแล้วก็ในเขตเมืองเนี่ย สองจุดสี่ ล้านครัวเรือนนะครับประชากรที่เราจัดเก็บได้ทั้งหมดเนี่ย สามสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านคนโดยเป็นประชากรฝ่ายชายเนี่ย สิบเก้าจุดสี่ นะครับและเป็นผู้หญิงเนี่ย ยี่สิบจุดสาม ล้านคนนะครับอันนี้คือข้อมูลที่เราจัดเก็บได้ทั้งหมดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ
กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย